สวยออร่า เจี๊ยบพิจิตตรา เผยลุคออกงาน เรียบหรูดูแพงมากสำหรับคู่ของนักร้องเสียงดีบอยพีชเมเกอร์และภรรยาคนสวยเจี๊ยบพิจิตตรา เป็นคู่สามีที่น่ารักมากๆเลยค่ะ โดยมักจะมีความฮาความกวนกันของคู่นี้ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ ส่วนทางด้านของเจี๊ยบนั้นบอกเลยค่ะว่ายิ่งนับวันยิ่งสวยออร่ามากขึ้นเรื่อยๆเลย นี่ขนาดอายุ 43 ปีแล้วนะคะ แต่ว่ายังสวยออร่าเปล่งประกายไม่เปลี่ยนเลย อย่างล่าสุดเจี๊ยบก็ได้ออกมาเผยลุคออกงานของตัวเอง งานนี้ขอบอกเลยค่ะว่าสวยออร่ามากๆ ยิ่งมองก็ยิ่งตกหลุมรัก โดยเจี๊ยบมาในชุดเดรสสีชมพูหวาน เรียบหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ งานนี้บอกเลยค่ะว่าหวานเจี๊ยบของจริง ชุดเรียบร้อยน่ารักมากๆ ยิ้มทีโลกสดใส ลุคนี้คือลูกคุณหนูแบบสุดๆ ปล่อยผมยาวสลวยแต่งหน้าใสๆเต็ม10ไปเลย สวยเรียบร้อยแล้วยังวางตัวดี มารยาทก็ดี นิสัยก็น่ารัก ไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็หลงรัก